สวัสดีครับ ก็วันนี้พบกับโค้ชบูมนะครับผมซึ่ง EP วันนี้เนี่ย จะว่าด้วยเรื่องเทคนิคการหมุนไม้ตีนะครับผม ก็คือภาษาอังกฤษใช้คำว่า rotation grip นะครับผม ซึ่งทักษะการหมุนไม้เนี่ย นิยมใช้กับนักกีฬาที่เล่นยางเม็ดด้านหนึ่งส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นยางเรียบหรือยางเม็ดอีกประเภทหนึ่งซึ่งทั้งสองด้านเนี่ยจะใช้ยางต่างชนิดกันนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยตัวโค้ชบูมก็จะ เอามาสอนเนี่ยเอามาทดสอบให้ดูแล้วก็สาธิตให้ดูเนี่ย เป็น2ไม้ไม้หนึ่งติดยางเม็ดยาวไม่มีฟองน้ำด้านหนึ่งส่วนอีกไม้หนึ่งติดยาง anti-spin ด้านหนึ่งนะครับผมแต่ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นยางเรียบทั้งสองด้านเลย ซึ่งก็จุดมุ่งหมายของเทคนิคการหมุนไม้บุกเนี่ยก็คือเพื่อสร้างความสับสนให้กับคู่ต่อสู้นะครับผมซึ่งก็จะเป็นการสร้างแรงกดดันอีกชนิดหนึ่งเพื่อให้คู่ต่อสู้เนี่ย เดาไม่ถูกว่าลูกที่เราตีไปเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์หรือความหมุนแบบไหนกลับไปซึ่งแน่นอนว่ายางเม็ดยาวหรือยาง anti ก็ดีหรือยางเม็ดสั้นหรือยางเม็ดกึ่งหรือยางเม็ด ชนิดไหนก็ตามเนี่ยถ้ามันติดอยู่อีกด้านหนึ่งเนี่ยเอฟเฟกต์ก็จะต่างกันยิ่งมีเทคนิคที่ใช้ที่หลากหลายก็ยิ่งสร้างความหมุนที่แปลกประหลาดที่มากขึ้นและแน่นอนว่าเมื่อผสมกับเทคนิคการหมุนไม้ตีเนี่ยยิ่งทำให้ คู่ต่อสู้เนี่ยตีกับเรายากขึ้นแล้วก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยสามารถทำคะแนนได้ง่ายๆนะครับผมก็คือ เทคนิคการหมุนไม้ บุกนะครับผม rotation grip ซึ่ง เดี๋ยวเราจะไปสาธิตให้ดูนะฮะว่าวันนี้เนี่ยโค้ชบูมจะเอาแบบฝึกมาให้เพื่อนๆเนี่ย มาฝึกกันกี่รูปแบบกี่เลเวลก็ติดตามกันได้เลยครับ เยี่ยม
ยากนี่ยากยากกว่าหมุนไม้นะ ไม่ได้ยากกว่าตี